สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพี่บิวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่สีและการผสมสีค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนไปรู้จักแม่สีและการผสมสีกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปทำความรู้จักความหมายของแม่สีกันก่อนค่ะเด็กๆ แม่สีนะคะก็คือสีที่สีอื่นๆไม่สามารถผสมกันเป็นสีนั้นได้ และเจ้าแม่สีนี้นี่เอง ที่จะผสมกันแล้วทำให้เกิดสีอื่นอีกมากมายเลยค่ะเด็กๆ แม่สีนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะเด็กๆ ได้แก่ 1. สีแดง 2. สีเหลือง 3. สีน้ำเงินค่ะเด็กๆทวนอีกครั้งนะคะ แม่สีมีทั้งหมด 3 สี ได้แก่ 1. สีแดง 2. สีเหลือง และ 3. สีน้ำเงินค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการผสมสีกันค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่า เมื่อเรานำแม่สีมาผสมกันแล้ว จะทำให้เกิดสีอะไรบ้าง ไปดูการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องทดลองการผสมสีของคุณครูบิวนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆว่า แม่สีนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ นั่นก็คือ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีค่ะ ต่อไปเราไปทดลองการผสมสีกันค่ะเด็กๆ สีคู่แรกที่คุณครูจะนำมาผสมกันนั่นก็คือ สีแดงและสีเหลืองค่ะ กลายเป็นสีอะไรนะ เด็กๆลองเดาดูสิกลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆกลายเป็นสีส้มค่ะเด็กๆ สีคู่ต่อมาที่คุณครูเลือกมาผสมกันนั่นก็คือ สีน้ำเงินและสีเหลืองค่ะเด็กๆ เราไปดูกันค่ะว่าผสมออกมาแล้ว จะกลายเป็นสีอะไร สีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ และสีคู่ถัดไปนะคะ คุณครูขอเลือกเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ ผสมแล้วจะกลายเป็นสีอะไร เราไปดูกันค่ะเด็กๆได้เป็นสีม่วงค่ะเด็กๆ นี่ก็คื สีสามสีที่เราผสมได้จากแม่สีเมื่อกี้นั่นเองค่ะ ซึ่งสามสีนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าสีขั้นที่สองค่ะเด็กๆ เป็นสีที่เกิดมาจากแม่สีผสมกันค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะนำสีสามสีนี้ที่เราผสมขึ้นมาได้ใหม่ มาผสมกับแม่สีสามสีของเราอีกครั้งค่ะ สีคู่แรกนะคะ คุณครูขอเลือกแม่สีเป็นสีแดงผสมกับสีม่วงค่ะ จะได้เป็นสีอะไรเราไปดูกันนะคะ กลายเป็นสีม่วงแดงค่ะเด็กๆ สีคู่ต่อไปนะคะ คุณครูขอเลือกใช้เป็นแม่สีสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงค่ะ จะได้เป็นสีอะไรเราไปดูกันค่ะเด็กๆก็คือสี ม่วงน้ำเงินค่ะเด็กๆสีคู่ต่อมานะคะ คุณครูขอเลือกเป็นแม่สีสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวค่ะเด็กๆผสมออกมาแล้วจะกลายเป็นสีอะไรเราไปดูกันค่ะเด็กๆ เป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะเด็กๆสีคู่ต่อไปนะคะ คุณครูขอเลือกแม่สีสีเหลืองผสมกับสีเขียวค่ะเด็กๆผสมกันแล้วจะกลายเป็นสีอะไรเราไปดูกันค่ะ ได้เป็นสีเขียวเหลืองค่ะเด็กๆสีคู่ต่อไปนะคะ คุณครูขอเลือกแม่สีเป็นสีเหลืองผสมกับสีส้มค่ะเด็กๆผสมแล้วจะกลายเป็นสีอะไรเราไปดูกันค่ะ ได้เป็นสีส้มเหลืองค่ะเด็กๆและสีคู่สุดท้ายนะคะ คุณครูขอเลือกเป็นแม่สีสีแดงผสมกับสีส้มค่ะเด็กๆผสมกันแล้วจะกลายเป็นสีอะไร เราไปดูกันค่ะ กลายเป็นสีส้มแดงค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่าแค่แม่สีสามสี ก็สามารถทำให้เกิดสีใหม่ได้มากมายเลยค่ะเด็กๆต่อไปถ้าเด็กๆคนไหนที่มีสีอยู่น้อยแต่อยากได้สีที่มีความหลากหลายเด็กๆสามารถนำเทคนิคการผสมสีเมื่อกี้นี้ไปใช้ได้นะคะ และสำหรับเด็กๆคนไหนที่อยากรู้ว่าสิ่งที่คุณครูทดลองมาเมื่อกี้ มันจริงหรือไม่เด็กๆสามารถนำไปทดลองกันได้ที่บ้านนะคะแต่เด็กๆจะต้องทำกับผู้ปกครองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่สีและการผสมสีไปตื่นเต้นกันมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะนั่นก็คือการวาดภาพระบายสีให้สวยงามค่ะโดยเด็กๆจะวาดภาพอะไรก็ได้ค่ะและให้ระบายสีโดยจะต้องระบายสีที่เป็นแม่สีลงไปด้วยนะคะเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วสามารถให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับคุณครูในการเรียนครั้งหน้านะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย